ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็ เป็นเวลา6 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ
6
6 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ5 ทุ่มกว่าก็ เกือบจะ6 ทุ่มแล้ว
อืม เปล่าแล้ว
นี่ก็ ตอกแตกก็ ร้องเรียก กินกล้วยอีกนะคะ ถึงเวลากินกล้วยแล้ว
นอนตื่นดิ นอนตื่น
ถึงเวลากินกล้วยต้องลุกมาป้อนกล้วยนะคะ เพราะว่าถึงเวลาเขากินแล้ว กินกล้วยกินน้ำนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ อิ่มแล้วก็ นอนหลับต่อนะคะ กล้วยก็เต็มตะกร้ามานะคะ ตะกร้านี้ พี่วันดีด้วย หน้านี้ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นหน้า เกี่ยวข้าว ยุงจะเยอะมาก ดีช่วงเวลานี้คือไม่ค่อยมียุงนะคะ อร่อยบอ อ้าววันนี้เหมือนกับน้ำตาไหล เหมือนกับน้ำตาไหลนะคะ ตื่นเลย
อืม สองไหว
อร่อยไหมต๊อกแต๊ก กล้วยเป็นตะกร้านะคะ ยังอยู่อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ ก็นี่ก็มาเป็นเต็มตะกร้านี้แล้วก็ยังอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ เอาไว้ป้อนตอนเช้าด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนเช้าเขาก็ ตื่นเช้ามาต้องได้กินนะคะ ไม่งั้น ร้องเสียงหลง <laughs> แค่บอกตอกแตก ตอกแตกนี่กินอย่างเดียวนะคะ ดูผมตรงนี้นะคะ ผมนะ เหมือนจะยาวมากเลยนะคะ มัดจุกได้แล้วนี่ ตอกแตกมัดจุกได้แล้วเนาะนี่ นี่ กินเก่งนะตอกแตกนี่ ถ้าให้กินจริงๆก็หมดเลยนะคะ2ตะกร้า แต่ต้อง ไว้เผื่อไว้กินตอนเช้ามั่งนะคะ มีการร้องเรียกเลยโอ้โหนะคะ เรียกให้ตามาป้อนกล้วย รู้จักเรียกด้วย กินก่อนกินก่อนอย่าเพิ่งรีบ กินกล้วยแล้วก็กินน้ำ อิ่มแล้วก็ไม่ร้องนะคะ ถ้าไม่ได้กินนี่เรียกร้องเลย ถ้ามันได้กินนี่เสียงสนั่นหวั่นไหว ไม่มีใครนอนหลับได้นะคะ ต๊อกแต๊ก ให้พี่วันดีกินด้วย พี่วันดีกินอยู่ฝั่งนู้น พี่วันดีเอาเป็นหวีรอเป็นหวีเลยนะคะ ต๊อกแต๊กในทีละลูก กินน่าอร่อยจังเลย ต๊อกแต๊กน้อยเอ้ย หมดแล้วนะคะตะกร้าหนึ่งหมดแล้วนะคะ คุณตาไปเอาอีกบ่ ตาไปเอาอีกแล้วนะคะ ยังเอาหวีเอากล้วยมา กี่หวีเต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ โอ้ทำไมกินจุแท้ลูก ทำไมน้องกินจุแท้เต้นอย่างนี้เต้นอย่างเดียวเต้นทั้งวันทั้งคืนหรือบอกฮะ หยุดกินปุ๊บเต้นทันทีนะคะโยกทันที สายโยกของเรา ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ตะกร้าที่2แล้วนะคะ ตะกร้านี้มีอยู่10หวีนะคะ ตะกร้าที่2ก็ เกือบจะ20 หวีนะคะ เอาไว้กินข้างตอนเช้ามั่ง ตอนเช้ายัง ตื่นมาจะได้มีกิน กินหมดเดี๋ยวตอนเช้าไม่มีกิน
พอ
ป้อนให้หมดเลยตะกร้าที่สองหน่อย มาแล้ว ต๊อกแต๊ก ต๊อกแต๊กเอ้ย กลัวเงาตัวเองบ่
เก๋
ดูท่ากินนะคะ มีการไขว่ห้างด้วยนะ กินก้อนเอาเข้าปากนั่นเอาทีเดียวสองลูกมันจะหยิบยังไงได้เนาะ มันล่วงทิ้งหมด เต้นโยกซ้ายโยกขวา อ๋อน้ำตาไหลท่าน คิดถึงแม่บอ น่าไปโยนโปะสเตรสเลยลาบอกตัวทิพย์ ลาสเตรสแล้วก็แล้ว หมาก็หอนเอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ย เอ๊ะ ไม่ ต๊อกแต๊ก หมดไปแล้วสองตะกร้าสุดท้ายแล้ว
ท้ายแล้ว
กินแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้กินตอนเช้ามั่ง
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าแล้ว
ขอบคุณค่าเป็นไหมนั่น
ดูดู
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว ขอบคุณค่าก่อนเร็วลูก กินก่อน จะเอาทีเดียวสองลูกนะคะ
อันนี้เอ
ไปกินก่อนเลย จะได้กินน้ำ จะได้หลับ จะได้นอน ไปกินกล้วยเร็ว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 เอาพี่วันดีกินหมดแล้วได้น่ะ เอาพี่วันดีกินเลย เห็นไหมนั่น พี่วันดีไม่หวงกินนะคะ ไม่หวงน้อง ไม่เหมือนแม่นะคะ แม่นะหวงลูกกินเนาะ ต๊อกแต๊ก แม่หวงหนูกินบอก พี่วันดีไม่หวงน้องกินนะ แต่แม่นี่หวงกิน หวงลูกกินนะ บุกแล้วบุกอีกนะคะ
พอแล้ว
พอแล้วว่ากินตอนเช้ามั่ง ค่ะ ก็ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนอาหารช้างแล้วก็ได้มีกล้วยให้กับน้องต๊อกแต๊กพี่วันดีในตอนยามค่ำคืนนะคะ ถ้า ไม่มีกล้วยตรงนี้นะ สงสัย บ้านข้างๆนี่คงไม่ได้หลับได้นอนกันนะคะ เสียงต๊อกแต๊กนี่ต้องปลุกทุกบ้านตื่นขึ้นมาเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยให้น้อง นอนหลับ จนถึงเช้าโดยที่ชาวบ้านข้างๆเขาก็ ได้นอนหลับกันไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยได้ เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนอาหารให้กับน้องต๊อกแต๊กในยามค่ำคืนนะคะ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีใจบุญมาช่วย ตรงนี้นะคะ ไม่รู้คุณยายจะทำยังไงนะคะ เพราะว่า ทุนทรัพย์ก็ไม่มีนะคะ ได้ตรงนี้ก็ไปหมุนเวียนซื้อกล้วย มาไว้ให้กับน้อง เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งน้องกินเยอะมากนะคะ ทั้งพี่วันดีแม่แบงค์ ต๊อกแต๊กนะคะ ต้องขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเงินล้าน นะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ